สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Law Around กฎหมายน่ารู้ค่ะวันนี้อยู่กับแนนนะคะพิมรดาธิติกรธนานุรักษ์ค่ะเจอกันเป็นประจำค่ะทุกๆเสาร์อาทิตย์นะคะช่วงเวลา 5 โมงถึง 5 โมงครึ่งทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะวันเสาร์คุณผู้ชมได้เจอกับคุณฟาลุกไปแล้วนะคะวันนี้เจอกับแนนค่ะต้องบอกเลยว่าวันนี้ค่ะเราจะมีการหยิบยกแล้วก็พูดคุยในประเด็นข่าวนะคะซึ่งต้องบอกว่าเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องที่ คนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากแต่ก่อนอื่นค่ะฝากคุณผู้ชมนะคะกดติดตามแฟนเพจ Facebook Law Around ค่ะซึ่งเรามีการนำคลิปในแต่ละ EP นะคะมาให้ความรู้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะฝากกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเราแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะทุกคนจะได้รับรู้ในเรื่องของกฎหมายใกล้ตัวกันค่ะแล้วคุณผู้ชมค่ะยังสามารถติดตามรายการของเราโดยการรับชมสดพร้อมกันนะคะได้ทางเว็บไซต์ค่ะ www.policetv.tv นะคะนอกจากนี้ยังรับชมผ่านกล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI ได้ด้วยนะคะที่ช่อง 203 ค่ะใครที่ใช้ AIS ค่ะสามารถรับชมได้ที่ AIS Play ด้วยเช่นกันค่ะนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมยังสามารถที่จะติดตามรายการย้อนหลังของเราผ่านทาง YouTube Channel ได้ด้วยค่ะที่ Police TV UCI Media นะคะในนั้นมีหลากหลายรายการให้คุณผู้ชมได้ไปเลือกรับชมกันด้วยค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะเป็นข่าวที่เกิดขึ้นต้องบอกว่าเป็นข่าวดังแล้วก็เป็นข่าวที่สะเทือนขวัญสะเทือนอารมณ์ของคนที่ได้รับ ข่าวสารนี้นั่นก็คือเรื่องของนายเอ็มซึ่งนายเอ็มเนี่ยเป็น คุณพ่อที่ทำการฆ่าลูกหลายศพเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะมากถึง5รายเลยทีเดียวซึ่งเป็นลูกแท้ๆของตัวเองเนี่ยนะคะแต่ว่าประเด็นค่ะที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วนายเอ็มบอกว่ามีการรักษาตัวเอง ในเรื่องของจิต เราจะมาคุยกันว่าถ้าหากว่าคนที่เป็นวิกลจริตคนบ้าเขาต้องรับโทษทางกฎหมายหรือเปล่าหรือแม้แต่กระทั่งเรามีลูกออกมาแล้วเราคิดแต่ว่าเลี้ยงเขาไปตามสภาพแบบนี้จะได้ไหมเด็กเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายอย่างไรรวมไปถึงนะคะเรื่องของสามีภรรยาด้วยคนที่อยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยาอยู่ด้วยกันแต่ว่านำผู้หญิงอีกคนนึงมาอยู่ด้วยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบนี้จะมีผลในลักษณะทางกฎหมายอย่างไรนะคะซึ่งวันนี้ค่ะแนนอยู่กับพี่ตั้นค่ะพันตำรวจเอกดร.ธนเจตพิรมเอี่ยมค่ะรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษาค่ะซึ่งนั่งอยู่ในรายการกับแนนแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ตั้นค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างนี้ค่ะพี่ตั้นต้องบอกเลยว่าข่าวนี้แต่เชื่อว่าพี่ตั้นก็ทราบมานะคะเพราะเป็นข่าวดังมากๆใช่ค่ะแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่า
ใช่ครับ ค่อนข้างหดหู่ครับ
บุพการีต้องเรียกว่าบุพการีหนึ่งคนจะสามารถที่จะทำลูกในไส้ของตัวเองเนี่ยได้มากขนาดนี้ ทีนี้นั่นถามพี่ตั้นก่อนว่าอย่างตัวเด็กเนี่ยค่ะที่เกิดออกมาจากพ่อจากแม่แล้วเนี่ยเขามีสิทธิ์ได้รับความคุ้มครองทางด้านกฎหมายอย่างไรบ้างคะ
คือเด็กที่เกิดมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
มีสิทธิ์ทุกอย่างตามกฎหมายเหมือนพวกเราเนี่ยแหละครับ
อืม
เขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้
อา
อยู่ดีคนใดคนหนึ่งซึ่งเป็นบุพการีด้วยซ้ำไป
ค่ะ
มาทำให้เขาต้องจบชีวิตลงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่างยิ่งนะครับ
อืม
ซึ่งสังคมไทยเราก็รับไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นเรื่องที่ทางภาครัฐเองก็ต้องมากลับมามองกันว่า
อืม
ทำไมเหตุการณ์ประเภทนี้มันยังเกิดขึ้นอยู่เนืองๆในสังคมไทยเรา นะครับเมื่อไหร่มันจะจบสิ้นสักทีนะครับคือคนที่ไม่มีลูกเนี่ยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าดูข่าวเนี้ยก็อาจจะดูรู้สึกเฉยๆไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าคนที่มีลูกแล้วลูกเล็กด้วยแบบเนี้ยจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันทำไมมันแย่แย่อะไรขนาดนั้น
เฉยๆ อืม อืม
นะครับตัวเองทำได้ถึงขั้นลูกเลยอย่างเงี้ย
อืม
นะครับมันก็รู้สึกหดหู่ครับ
จริงๆเด็กเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักนะเขาอาจจะง้องแง้งงอแงหรืออาจจะร้องไปบ้างซึ่งนายเอ็มเนี่ยเขาบอกว่าเขาปวดหัวไงเขาปวดประสาทเวลาลูกร้องไห้หรือว่างอแงก็เลยทำร้ายลูกเลยพี่ตั้นแบบเนี้ยคือจริงๆแล้วแนนมองว่ามันเป็นสิ่งที่แย่มากๆนะในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบชีวิตคู่
ครับ
มีลูกมีภรรยาแบบเนี้ยคือคนเป็นพ่อก็ไม่สมควรที่จะทำแบบนี้นะคะ
คือในเรื่อง อ้างว่าปวดหัวเนี่ยมันเป็นข้ออ้างนะครับซึ่ง
อืม
ไม่ควรรับฟังอยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่ทีนี้ผมมองว่า ปัจจัยหลักสำคัญเลยเนี่ยที่ทำให้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือ ภาวะเศรษฐกิจของครอบครัว นะครับคำว่าเศรษฐกิจในครอบครัวก็คือการเงินค่าใช้จ่ายในครอบครัวเนี่ย
อืม ค่ะ
มันไม่พอใช้มากกว่า
อืม
แล้วก็ไปมองว่า เด็กเนี่ย เป็นตัวที่ทำให้ต้องเอาเงินไปใช้ในส่วนนั้น
อืม
ผมเชื่อว่าต้องมีประเด็นนี้ขึ้นเกิดขึ้น
อืม
และจะมีวิธีการลดค่าใช้จ่ายยังไง
อืม
เนี่ยไหมครับ
ค่ะ
ลดค่าใช้จ่ายก็คือต้องตัดคนที่จะดึงค่าใช้จ่ายตัวเองออกไป คิดได้แค่นั้นไงครับ
อืม อืม
แต่ปัญหาก็คือคุณไม่ได้คิดก่อนว่าทำไม ที่เมื่อคุณไม่ต้องการมีเด็กทำไมคุณไม่ป้องกัน
ป้องกัน
ใช่
อืม
แล้วตัวเองก็รู้อยู่แล้วมีลูกต้อง10 คนเงี้ย
อืม
นะครับแล้วตอนนี้จะมาอ้างว่าเกิดภาวะทางจิตอะไรมันอ้างไม่ได้หรอกนะครับพฤติการการกระทำเนี่ยมันมีการเตรียมการนะครับมีการวางแผนหลายชั้นนะครับซับซ้อนมาก
อืม
คนวิกลจริตทั่วไปทำไม่ได้หรอก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นฝากท่านผู้ชมไปเลยไม่ต้องคิดว่าไอ้ตัวชื่ออะไรนะนายอะไรนะ
นายเอ็ม
นายเอ็มเนี่ยมันจะรอดไม่มีทางรอดนะครับก็คือ
อืมอืม
อ้างไม่ได้นะครับเพราะพฤติการเนี่ยมีการวางแผนซับซ้อนมีการปกปิดความผิดอีกนะครับเอาบุคคลอื่นเข้ามาช่วยมาเกี่ยวข้องอีกนะครับเพราะฉะนั้นจะอ้างวิกลจริตไม่ได้เลยนะครับ
อืม อืม อืมอ่ะคุณผู้ชมเมื่อพี่ตั้นพูดถึงเรื่องวิกลจริตเดี๋ยวแนนจะพาคุณผู้ชมมาคุยในเรื่องของบุคคลวิกลจริตหรือว่าคนบ้าเนี่ยนะคะเขาต้องรับโทษทางกฎหมายหรือเปล่าแต่ว่าก่อนจะไปถึงคำถามนี้คุณผู้ชมไอ้คำว่าเด็กที่เราเรียกกันเนี่ยค่ะว่าเด็กๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายเนี่ยเขามีการคุ้มครองเด็กซึ่งมันไม่ใช่แต่เด็กเล็กอย่างเดียวนะคือเด็กในที่นี้เนี่ยคุ้มครองไปจนถึงอายุเท่าไหร่คะพี่ตั้น
ครับคือกฎหมายที่พูดถึงเรื่องเด็กก็จะมีเรื่อง พระราชบัญญัติการคุ้มครองเด็กอย่างที่หนึ่งแล้วก็ประมวลกฎหมายอาญาที่กล่าวถึงไว้นะครับแล้วก็จะมีพระราชบัญญัติเกี่ยวกับวิธีพิจารณาในคดีเด็กนะครับในศาลเยาวชนนะครับที่กล่าวเรื่องนี้ไว้นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเด็กเนี่ยถ้าเอาให้ชัดเลยก็คือเด็กบุคคลที่อายุต่ำกว่า15ปีบริบูรณ์
คุ้มครองเด็กค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับแต่ถ้าเกิน15ปีบริบูรณ์จนถึงอายุ18ปีเนี่ย
อา
ภาษากฎหมายอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าเยาวชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็เลยแยกออก2ส่วนแต่ถ้าตามพรบคุ้มครองเด็กเลยเนี่ยเขารวมเป็นคำเดียวกันเลยว่าบุคคลที่อายุต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์ถือว่าเป็นเด็กแล้วกันนะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยใช้คำพูดเดียวกันก็คือใครที่อายุต่ำกว่า18ปีก็คือเป็นเด็กแต่ว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยจะต้องยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรสนะครับมีข้อยกเว้นด้วยบางครั้งเนี่ยคนอายุต่ำกว่า18ปีก็สมรสได้นะครับหรือต่ำกว่า15ปีก็สมรสได้ถ้าศาลอนุญาตอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ระหว่าง15ถึง18ปี
อืม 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 อา อา ค่ะ อืม
<coughs> ถ้าสมรสเนี่ยก็ต้องมีผู้ปกครองเนี่ยหรือว่าบิดามารดาเนี่ยยินยอมด้วย
เออมันก็ต้องมีเหตุนะที่เด็กแบบนั้นจะไปทำการสมรสนะพี่ตั้น
นะครับ ใช่ครับต้องมีเหตุ
อะแต่สรุปว่าคุณผู้ชมขา ตั้งแต่เกิดมาจนถึงอายุ18ปีเนี่ยค่ะคือเอาง่ายๆว่าต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์ลงมาเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นเด็กในเรื่องของกฎหมายคุ้มครองเด็กเนี่ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่ของคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้อนุบาลเป็นผู้ปกครองหรือเป็นผู้ดูแลเด็กอยู่ในณขณะนั้นเนี่ยเขามีหน้าที่ที่จะต้องดูแลเด็กด้วยถูกต้องไหมคะต้องให้ความรู้ให้การศึกษาดูแลอย่างดีด้วยถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ ใช่คือหน้าที่ของผู้ปกครองเนี่ย
ค่ะ
ก็คือดูแล เด็กหรือเยาวชนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
อืม อืม
คือมีคำพูดเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างก็คือบุคคลที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ค่ะ
ซึ่งมันแยกออกจากคำว่าเด็กอีกนะ
อา
เมื่อกี้เด็กเราบอกว่าต่ำกว่า18ใช่ป่ะแต่ถ้าบุคคลที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะก็คือบุคคลที่อายุต่ำกว่า20ปีบริบูรณ์
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าและช่วง18ปีถึง20ปีบริบูรณ์เป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ถ้าไปตามกฎหมายถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่เป็นผู้ใหญ่ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ค่ะ อา
ยังไม่สามารถทำนิติกรรมอะไรได้บางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในความปกครองหรือความดูแลของผู้ปกครองหรือบิดามารดานะครับ
อืม โอ้ฟังในเรื่องกฎหมายแล้วเราอาจจะสับสนแล้วก็ปวดหัวกันสักนิด สักนิดนึงนะคุณผู้ชมค่ะเฉพาะในช่วงอายุที่เราแบ่งตามภาษากฎหมายเรื่องของเด็กเรื่องของผู้เยาว์หรือแม้แต่กระทั่งคือโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ยังไม่บรรลุนิติภาวะมันก็มีผลในทางกฎหมายที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคุ้มครองเด็กไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประมวลกฎหมายอาญาหรือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็ตามนะคะแต่ละอย่างเนี่ยมันมีผลบังคับแตกต่างกันไปทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรารู้ในเรื่องของเด็กไปพอสมควรแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองผู้ดูแลเองคนที่ดูแลเด็กเองเนี่ยไม่เฉพาะเป็นบุพการีเท่านั้นนะคะรวมไปถึงคนที่ดูแลเด็กด้วยเนี่ยเขามีหน้าที่ที่จะต้องดูแลเด็กตามสมควรนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิทธิ์ที่เด็กทุกคนจะได้รับการยอมรับ ได้รับการปฏิบัติอยู่แล้วทีนี้คุณผู้ชมค่ะในเรื่องข่าวนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งที่ บุคคลทั่วไปประชาชนทั่วไปเนี่ยเขา สงสัยกันเหลือเกินว่าไอ้คำที่ว่าคนที่กระทำความผิดตามกฎหมายอาญาแล้วมาอ้างว่าตัวเองเป็นบ้าเคยเข้าโรงพยาบาลรับการรักษาอันนี้เป็นเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยรับโทษน้อยลงหรือว่าได้ไม่ต้องรับความผิดหรือเปล่าอ่ะ
ครับคือเรื่องนี้มีบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา
อืม
56 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งบัญญัติไว้ว่าถ้าบุคคลที่กระทำความผิดทางอาญาขณะวิกลจริต
ค่ะ อืม
นะครับบุคคลนั้นไม่ต้องรับโทษ
อืม
กฎหมายก็ระบุไว้นี่นะเพราะนั้นคนทุกคนก็เลยจะมองหาข้อมาตรานี้
อา
เดี๋ยวนี้คนรู้ทำพฤติการอ้างเรื่องวิกลจริตอย่างเดียวเพราะฉะนั้นคำว่าวิกลจริตเนี่ยมันจะต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนไม่ใช่อยู่ดีก็อ้างว่าวิกลจริตหรือพฤติการแบบ
ค่ะ
จริงๆเป็นการกระทำความผิดต่อเนื่องและอ้างวิกลจริตมันก็ไม่ใช่นะครับ
อา
การวิกลจริตและผลที่ตามมาก็คือศาลก็อาจจะไม่ลงโทษหรือลงโทษน้อยลงก็ได้ถ้าขณะที่กระทำการเนี่ยยังพอมี จิต ที่จะคิดได้อยู่บ้างบางส่วนศาลก็อาจจะลงโทษเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพิสูจน์ได้ว่าขณะนั้นเนี่ยเขาวิกลจริตจริงๆ
อืม อืม
ไม่รู้เรื่องเลยแสดงว่าไม่ต้องรับโทษนะครับแต่ทีนี้หลักฐานเหล่านี้ที่จะมาแสดงว่าตัวเองวิกลจริตในขณะกระทำความผิดก็ต้องมี1ใบรับรองแพทย์หรือหนังสือยืนยันจากแพทย์ว่าขณะกระทำความผิดเนี่ยวิกลจริตหรือพฤติการต่างๆที่มันดูแล้ววิกลจริตจริง
อืม อืม อืม
ไม่ใช่มามีความคิดซับซ้อนในการก่ออาชญากรรมแล้วบอกวิกลจริตอย่างนั้นไม่ใช่
อ
ครับ
ืม อย่างนี้คุณผู้ชมต้องให้พี่ตั้นขยี้สักนิดนึงว่าไอ้วิกลจริตเนี่ยคือบางทีเนี่ยมาใช้ศัพท์วิกลจริตคนทั่วไปอาจจะมองว่าไอ้วิกลจริตเนี่ยมันถึงขั้นไหนที่เขาจะได้รับยกเว้นทางด้านกฎหมายแบบนี้
ครับ ครับ คือคำว่าวิกลจริตเนี่ยก็คือคนที่ไม่สามารถควบคุมสติตัวเองได้
อืม
ไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรลงไป
ค่ะ
สภาพร่างกายเขาเรียกว่าไม่มี เจตนาเกิดขึ้น
อืม
ถ้าภาษากฎหมายเขาเรียกว่าเจตนาจะไม่เกิดขึ้นกับบุคคลวิกลจริตเพราะเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือการกระทำมันเกิดขึ้นก็คือต้องมี
อืม อืม
จิตใจที่คิดก่อนจะกระทำอะไรใช่ไหมสมมติเราจะพูดเนี่ยเราก็ต้องคิดก่อนว่าเราจะพูดเรื่องอะไรอันนี้มีการกระทำเกิดขึ้นแต่บุคคลวิกลจริตเนี่ยไม่สามารถที่จะคิดได้ครับ
อืม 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 อืม
ร่างกายอยากทำอะไรก็ทำไปมันเหมือนว่าเป็น ถ้าเรามองว่าเหมือนพืชเหมือนผักอะไรเงี้ยนะครับก็อยากทำอะไรก็ทำไปอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
นั่นคือวิกลจริตจริงๆนะครับอันนี้ที่กฎหมายยกเว้นโทษให้แต่ถามว่ามีความผิดไหมมีแต่กฎหมายยกเว้นโทษให้
อืม อืม
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นเรื่องของกฎหมายอาญาทุกอย่างอยู่ที่เจตนาของผู้กระทำเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณมีเจตนาในการกระทำความผิดแล้วการกระทำนั้นคุณรู้อยู่ขณะกระทำคือสามารถที่จริงๆแล้วเนี่ยโต้ตอบพูดคุยได้รู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปคืออะไรคนที่คุณไปฆ่าคือใครเพราะฉะนั้นจะมาอ้างว่าคุณวิกลจริตไม่ได้ทีนี้ลำดับขั้นตอนในการรักษาถ้าหากว่ามีการเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลจริงไอ้ใบรับรองแพทย์ตรงนี้เนี่ยจะมาอ้างเพื่อเป็นเหตุในการยกเว้นโทษได้หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันในช่วงหน้าแต่ว่าช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเข้าช่วงกฎหมายแปลกรอบโลก
ใช่ครับ
Law Around the World กันก่อนค่ะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
ที่ดินเป็นทรัพย์สินรูปแบบหนึ่ง ยิ่งมีที่ดินมากเท่าไหร่ ก็แสดงว่ามีทรัพย์สินสมบัติมากเท่านั้น สำหรับในประเทศแทนซาเนีย ซึ่งประชาชนทำอาชีพเกษตรกรรมและปศุสัตว์เป็นหลัก การจะเป็นเจ้าของที่ดินเพื่อทำมาหากินจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่กฎหมายของประเทศนี้ได้ระบุไว้ว่าผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ครอบครองที่ดิน แต่สามารถเพาะปลูกหรือเลี้ยงสัตว์ในที่ดินของพ่อ พี่ชาย หรือน้องชายได้ เมื่อเธอแต่งงาน เธอจะเป็นเจ้าของที่ดินร่วมกับสามี แต่ถ้าสามีเสียชีวิต ที่ดินนั้นจะตกเป็นของพี่น้องหรือคนในครอบครัวฝั่งสามีที่เป็นผู้ชาย ผู้หญิงจึงไม่อาจใช้ประโยชน์จากที่ดินได้ หากไม่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับผู้ชาย
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
คุณผู้ชมค่ะที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นช่วงกฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World ค่ะต้องบอกว่ามันก็แปลกจริงๆนะคะพี่ตั้นเพราะว่าเรื่องของประเทศนี้เนี่ยที่เราพูดคุยกันไปเนี่ยนะคะที่ เราได้รับชมกันไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของการถือครองกรรมสิทธิ์ในที่ดินของหญิง
ครับ
ซึ่งผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ที่จะถือครองที่ดินได้เลยในประเทศของเขาซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกถึงแม้ว่าเขาอาจจะได้รับที่ดินมาโดยทางมรดกเขาก็ไม่สามารถที่จะถือครองที่ดินได้นะก็เป็นเรื่องแปลกๆนะคะที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันในวันนี้แต่ว่าในประเทศไทยไม่มีแบบนี้นะทุกคนก็คือมีสิทธิเท่าเทียมกันคุณผู้ชมค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องของเรากันต่อค่ะเมื่อช่วงท้ายที่แล้วนะคะเรามีการคุยกันไปว่าคนแบบไหนเขาเรียกว่าเป็นคนวิกลจริตที่ทางกฎหมายเนี่ยคือเขาบอกว่ามีความผิดนะแต่ว่ามันไม่ต้องรับโทษนั่นเองทีนี้ค่ะทางด้านของนายเอ็มเนี่ยเขามีการรักษาด้วย ไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอามา หมายถึงว่าประกอบคำให้การเพื่อเป็นเหตุ ลดโทษอะไรแบบนี้ได้ไหมคะ
คือ <coughs> ก็ต้องดูว่าในการรักษาเนี่ย
อืม
ผลการรักษาหรือผลการตรวจของแพทย์เนี่ยนะครับพบว่ามีการวิกลจริตหรือเปล่า
อืม
บางครั้งการรักษาก็ไม่ใช่วิกลจริตนะ
อืม
อาจจะเกิดภาวะความเครียดใช่ไหม
อืม
นอนไม่หลับก็ไปหาหมอ
อืม
แล้วจะเข้ามาอ้างตัวเองว่าวิกลจริตซึ่งมันคนละเรื่องเลยนะครับความเครียดเนี่ยมันยังห่างไกลกับคำว่าวิกลจริตอีกมากมาย
ค่ะ อืม อืม
นะครับเนี่ยจะชัดเจนมากห่างไกลอีกนานอีกเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วเมื่อพฤติการการกระทำความผิดจากการสอบสวนนี่มันมีความชัดเจนว่าการกระทำของ
ค่ะ
ผู้กระทำผิดเนี่ย
อืม
มีขั้นมีตอนมีความคิดสลับซับซ้อนที่จะเอาบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องมาช่วยเหลือในการปกปิดความผิดเนี่ยอันนี้มันเป็นการกระทำที่ไตร่ตรองไว้ก่อนอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเรื่องวิกลจริตจะเอาเข้ามาไม่เกี่ยวข้องไม่ได้เลย
อืม อืม อืม
วิกลจริตกับคำว่าเขาเรียกว่าโรคจิตนี่มันต่างกันนะ
อืม
บางทีบางคนมองว่าเป็นเรื่องเดียวกันวิกลจริตนี่
ค่ะ
คือสมองเองเนี่ยมันสั่งการอะไรไม่ได้เลยแต่วิกลจริตเนี่ยสมองเขารู้หมดรู้การกระทำหมดเลยแต่เพียงแต่มีความคิดลึกๆในจิตใจเนี่ยอยากไปกระทำอะไรอย่างหนึ่งถูกกดดันมาอีกไปอย่างเนี่ยอันก็เรียกว่าจิตที่ไม่ปกติ
อืม อา
แต่ถ้าวิกลจริตนี่คือจบเลย
อื
ตัวเองไม่รู้เรื่องเลยทำอะไรไปมันเหมือนกับที่เราเคยเห็นคนเดินตามถนนถอดเสื้อผ้าเดินบ้างอะไรบ้าง
ม อืม อืม
ไปเรื่อยไม่ใส่รองเท้าไม่อาบน้ำอะไรนะครับนั่นวิกลจริตทำอะไรไปเรื่อย
อืม
ครับ
แนนคิดว่ากรณีนี้เนี่ยน่าจะเป็นโรคจิตมากกว่าเหมือนมีเรื่องอะไรลึกๆที่อยู่ในจิตใจแล้วมันเหมือนมันฝังทำให้เขาแบบเป็นคนที่มีอาการรุนแรงชอบใช้ความรุนแรง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับบางทีการที่เขาทำแล้วให้เด็กตายเนี่ย
เออ อืม
เขาอาจจะมีความสุขก็ได้ไง
อา
นึกออกปะครับมันเขาถึงได้ทำซ้ำๆต้อง
อืม อืม
ลูกต้อง5 คนน่ะ
ค่ะ
แล้วไปทำกับเด็กเนี่ยเด็กไม่มีทางสู้อยู่แล้วอ่ะ
ใช่
แล้วก็คือรู้สึกว่าการกระทำตรงนี้ตัวเองมีความสุขมันก็เลยทำซ้ำเพราะฉะนั้นคนอย่างนี้เอาออกมาอยู่สู่สังคมไม่ได้
อืม
นะครับต้องกำจัดออกจากสังคมซึ่งการกำจัดก็มีหลายประเภท
อืม
นะเอาไว้อยู่นั้นตลอดชีวิตหรือจะตัดออกจากระบบ
อืม
สังคมไปเลยก็ได้
ให้สิ้นสภาพบุคคลไปเลย
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
<chuckles> พูดกันให้เพราะๆก็คือสิ้นสภาพบุคคลไปเลยอ่ะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อเนี่ยนะคะว่านายเอ็มเนี่ยเขาจะได้รับโทษทางกฎหมายอย่างไรแต่นายคิดว่าน่าจะหนักอยู่อันนี้คือเป็นการฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วนะคะ
<laughs> ใช่ครับ ครับ คือไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับโทษอย่างเดียวก็คือประหารชีวิต
ประหารชีวิต
นะครับประหารชีวิตเพราะเขามีการวางแผนทุกเรื่อง
อืม อืม
ซึ่งขั้นตอนการทำเนี่ยถ้าไล่กฎหมายแล้วผิดเยอะมาก
อืม
นะครับคือเราบอกไม่ถูกว่าผิดเยอะมากถ้ามันมีข้อมูลหลักฐานที่ชัดนะ
อืม
หนึ่งก็คือทำร้ายก่อนสองหน่วงเหนี่ยวกักขังทำให้เสื่อมเสียเสรีภาพสี่
อืม อืม อืม
ฆ่านะครับโดยไตร่ตรองไว้ก่อน5 ปกปิดฟับศพเคลื่อนย้ายศพ
อืม อืม โอ้เยอะเลยอะ
แล้วก็ไปทำลายพยานหลักฐานโอ้โหถ้าไล่ข้อกฎหมายนะทำลายพยานหลักฐานต่างๆเยอะแยะเลย
อืม อืม
แล้วก็ไอ้ภรรยาเองที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย
อืม
มีส่วนรู้เห็นอีก
อืม
โอ้โหมันเข้าไปเยอะครับเยอะแต่ว่าสุดท้ายก็เจตนาเดียวก็ลงโทษบทหนักที่สุดครับ
อืม อืมอะอันนี้คือเรื่องของนายเอ็มนะจริงๆเขามีเรื่องของทำร้ายลูกอีกนะแต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมันมีในส่วนของภรรยาเนี่ยที่พี่ตั้นพูดมาเมื่อสักครู่นี้นี่นะคะคือนายเอ็มเนี่ยเขามีภรรยาหลายรายคือรวมทั้งสิ้นแล้วเนี่ยประมาณ5คนแต่จริงๆแล้วที่อยู่กับนายเอ็มตอนนี้ประมาณ2คน
ครับ ครับ
นะคะคือเหมือนกับ ช่วยเหลือกันอะเลี้ยงดูเอางี้ดีกว่าเลี้ยงดูปรากฏว่าพอมีการกระทำความผิดแบบนี้เกิดขึ้นมาตัวภรรยาเองจะต้องรับผิดแบบไหนคะ
นะครับตัวภรรยาเนี่ยนะครับก็ ตัวเขาเองถ้ามีส่วนรู้เห็น
อืม
หรือเป็นผู้สนับสนุนหรือรู้และเฉยอันนั้นต้องมีส่วนรับผิดแน่นอน
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นผู้สนับสนุนกระทำความผิดหรือเป็นตัวการร่วมเลยนะครับหรืออาจจะ
ค่ะ ค่ะ
มองถึงขั้นเป็นผู้ใช้จ้างวานด้วยซ้ำไป
โอ้โฮ
ถ้าตัวเอง
อืม
มีส่วนในการพูดทำให้สามีกระทำผิดนะครับ
อืม
ก็อันนี้มันระบบการสอบสวนก็คงต้องให้ชัดเจนนะครับเพื่อดำเนินคดีให้ถูกต้อง
อืม อย่างกรณีถ้าหากว่าภรรยาอยู่ในเหตุการณ์แต่มีการห้ามปรามแล้วห้ามปรามสามีแล้วว่าเฮ้ยพี่อย่าทำนะพี่อย่าทำนะแต่ว่าตัวเองก็ถูกทำร้ายเหมือนกันเขาจะ
แล้วทำไมไม่แจ้งตำรวจนะครับ
อืม
ใช่ไหมมันก็อ้างไม่ได้ตอนนี้มันไม่มีใครพูดอ้างได้เด็กก็ไม่อยู่นายเอ็มก็ติดคุกไปแล้วตัวเองจะมาอ้างว่าเห็นแล้วแล้วทำไมไม่แจ้งตำรวจไม่แจ้งญาติผู้ใหญ่บ้านก็มี
อืม อืม อืม
นะครับพนักงานฝ่ายปกครองใกล้ตัวเองโทรคลิกเดียวก็รู้จักอยู่แล้วใช่ไหมผู้ใหญ่บ้านก็โทรแล้วแจ้งเดี๋ยวเขาก็ให้ตำรวจมาบุจุกคงไม่ต้องโดนถึง5ศพไง
อืม อืม อืม
ศพแรกนี้ก็ควรจะจบได้แล้ว
อืม อา
นะครับมันก็ไม่เกิดความสูญเสียมากขนาดนี้ นะครับ
ตั้งแต่ภรรยาคนที่3นะที่ลูกมีการเสียชีวิตจนกระทั่งภรรยาคนสุดท้ายนี่คือสูญเสียลูกไปเยอะที่สุดเลยพี่ตั้นนะคะเหลือเพียงลูกคนเดียวเท่านั้นที่ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเวลาเดินออกมาเนี่ยมีการปกปิดร่างกายต้องใส่เสื้อแขนยาวเพราะว่าเนื้อตัวเนี่ยคือมีแผล
ครับใช่ ใช่ ที่แพ้
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่เราฟังแล้วเราแบบรู้สึกแย่มากๆเนี่ยนะคะคุณผู้ชมทีนี้ค่ะในเรื่องที่ทางด้านภรรยาเนี่ยบางทีเอามาอ้างหรือแม้แต่กระทั่งบอกว่าไม่กล้าแจ้งตำรวจกลัวตัวเองเนี่ยจะโดนฆ่าเหมือนกันอันนี้คือหมายถึงว่าในส่วนของพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาจะมองเรื่องนี้ในฐานที่ว่าภรรยาเนี่ยสมรู้ร่วมคิดเป็นผู้สนับสนุนหรือเป็นตัวการร่วมหรือเปล่า
ครับ คือยังไงก็ต้องดำเนินคดีครับผมมองว่ายังไงต้องโดนยังไงก็ต้องโดน
ก็ต้องโดนเหมือนกันใช่ไหมคะ อืม
ถ้าไม่เกี่ยวกับฆ่าก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องของการทำลายพยานหลักฐานหรือเคลื่อนย้ายศพยังไงก็ต้องมีส่วนรู้ไอ้ตรงนี้โดนอยู่แล้วครับทีนี้ก็ข้ออ้างตรงนี้
อืม อืม ค่ะ
ว่ากลัวโดนฆ่าเนี่ยมัน ผมก็ไม่รู้เขาคิดยังไงนะ
อา
พอแจ้งตำรวจแล้วตำรวจเขาก็ต้องมีมาตรการวิธีการป้องกันคนอยู่แล้ว
อืม
นะครับมันมีไหมล่ะช่วงนี้ที่เป็นข่าวว่าพอไปแจ้งตำรวจแล้วโดนคู่กรณีฆ่าตายอ่ะ
อืม
มี
อืม
น้องแนนเคยได้ยินข่าวไหมช่วงนี้
อืม
ผมว่าเป็นสิบสิบปีแล้วผมยังไม่เคยได้ยินเลยนะว่าใครไปแจ้งความแล้วโดนคู่กรณีฆ่าตาย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็อ้างไปเรื่อยไงครับคิดไปเองนะครับเพราะเราแจ้งความตำรวจเนี่ยหรือเจ้าที่ฝ่ายรัฐเนี่ยคือมีโหกรมคุ้มครองสิทธิ์อะไรต่ออะไรเข้ามาดูแลคุ้มกันไม่ให้ถูกทำร้ายเนี่ยเขามีมาตรการอยู่แล้ว
ค่ะ อืม อืม
อย่าไปคิดเอาเองครับเพราะนั้นถ้าเราปล่อยอย่างนี้ก็กลายเป็น5 ศพเลยยังไงก็ปล่อยอย่างนั้นแล้วดีเหรอ
อืม อืม
นะครับ
อืมเออคุณผู้ชมขาเนี่ยแหละค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเป็นผู้เสียหายหรือว่าเป็นพยานในคดีก็แล้วแต่เนี่ยนะคะมันมีในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิของพยานซึ่งพี่ตั้นเนี่ยเคยมาร่วมพูดคุยในรายการแล้วก็พูดถึงเรื่องของการคุ้มครองพยานไปแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวพยานหรือผู้เสียหายเองเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะได้รับความคุ้มครองในเรื่องของสิทธิแล้วก็ความปลอดภัยของเขาด้วยเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาในเรื่องกฎหมายหรือว่า
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ครับ
ตัวเองเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำก็เดินเข้าไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจดีกว่า
ครับ
นะคะหรือว่าเหมือนในเหตุการณ์นี้เนี่ยที่ภรรยาเองเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องไหนบ้างแต่จริงๆแล้วในเมื่อเป็นลูกของเราอะเราก็ต้องมีการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะเพื่อ ให้ลูกคนอื่นๆเนี่ยปลอดภัยมันเหมือนที่พี่ตั้นบอกมันน่าจะจบไปตั้งแต่ที่คนแรกเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะอ่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้พี่ตั้นฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับกรณีนี้หน่อยค่ะ
ใช่ ครับก็ฝากเรื่องของ เหตุการณ์พวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เกี่ยวข้องโดยตรงอย่างเช่นเรื่องนี้ก็คือภรรยาเนี่ย
ค่ะ
รู้เห็นทั้งหมด
อืม
ครับอย่าปล่อยให้มันเลยผ่านไป
ค่ะ
นะครับต้องแจ้งเจ้าที่บ้านเมืองนะครับกรณีที่2ก็คือบุคคลที่พอจะรู้ระแคะระคายว่ามันมีพฤติการของผู้กระทำผิดเนี่ยมันน่าสงสัยว่าน่าจะเป็นการก่อเหตุร้ายเนี่ยให้แจ้งฝ่ายปกครองหรือตำรวจไว้ก่อน
อา อืม
ฝ่ายปกครองก็คือผู้ใหญ่บ้านตัวเองเนี่ยง่ายที่สุดใกล้ที่สุด
ค่ะ
และก็เจอกันประจำแล้วฝ่ายปกครองเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านรับแจ้งเนี่ยก็จะมาดูมันมีพฤติการน่าเชื่อเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านก็จะแจ้งตำรวจเข้ามาสืบสวนข้อเท็จจริงว่ามันมีพฤติการจริงไหมเช็คลูกเลิกอยู่บ้านครบไหมไปโรงเรียนหรือเปล่า
อืม อืม อืม
อะไรต่ออะไรได้ข้อมูลเดี๋ยวเจ้าที่เข้ามา
อืม
ทำการยุติเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ทันทีปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็การกระทำความผิดต่อเนื่องหรือการกระทำผิดซ้ำแบบนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นความสูญเสียก็จะไม่เกิดขึ้นกันในสังคมอย่าให้เกิดปัญหาแล้วค่อยมาแก้ปัญหานะครับต้องช่วยกันแก้ตั้งแต่ต้น
อืม อืม อืม
นะครับก็ฝากไว้ครับ
อืมอ่ะคุณผู้ชมขาอย่าลืมนะคะใครก็ตามที่ อยู่ละแวกใกล้เคียงหรือพบเห็นในเรื่องของการกระทำความผิดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามคือบางทีตัวเจ้าทุกข์เขาอาจจะไม่กล้าที่จะไปแจ้งความหรือไปแจ้งคนอื่นๆคุณผู้ชมสามารถที่จะแจ้งเบาะแสไปให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะหรือว่าคนที่มีอำนาจที่จะจัดการในท้องที่ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านแจ้งเถอะค่ะเพื่อความปลอดภัยนะคะของคนที่เรารู้จักหรือว่าคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราควรที่จะรักษาสิทธิ์ทั้งของตัวเราเองแล้วก็บางทีเนี่ยช่วยเป็นหูเป็นตาเพื่อความปลอดภัยของคนรอบข้างด้วยทีนี้ในเรื่องของเด็กแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยนะคะคุณผู้ชมนอกจากที่จะแจ้งไปยัง สถานีตำรวจต่างๆแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าผู้ที่มีอำนาจปกครองในชุมชนหรือท้องถิ่นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะแจ้งเข้ามาที่กองกำกับ สิทธิเด็กและก็สตรีได้ด้วยนะคะเรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลนะคะแล้วก็ควบคุมหน่วยงานตรงนี้อยู่นะคะซึ่งมีการช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องสิทธิเด็กและสตรีโดยเฉพาะนะคะซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็มีการออกไปช่วยเด็กตามข่าวที่มีการล่วงละเมิดทางเพศบ้างมีการค้าประเวณีบ้างแบบนี้นะคะแนนก็ฝากคุณผู้ชมเอาไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับช่วงท้ายของรายการแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะเปิดมารับชมในช่วงหลังแล้วก็อยากจะไปเริ่มรับชมตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Police TV UJ Media นะคะนอกจากนี้เรามีการคุยกันเรื่องถึงการคุ้มครองพยานพี่ท่านพูดถึงเล็กน้อยแต่ว่าเรามีการคุยกันไปแล้วคุณผู้ชมสามารถที่จะไปย้อนหลังดูได้นะคะใน EP ก่อนหน้านี้ค่ะวันนี้แนนต้องขอขอบพระคุณพี่ตั้นค่ะพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมนะคะรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษาที่มานั่งพูดคุยให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะพี่ตั้นค่ะ คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามรายการดีๆแบบนี้นะคะรายการกฎหมายแบบนี้ได้เป็นประจำทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะแนนพี่ตั้นแล้วก็ทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ